ลงไปไหมลอง เออ มึงนี่
เดี๋ยวมึงหนานะงู
แบ้ง ก็อยากกินข้าวน้ำ ผู้ใดวะ
แบง กูรอบ่แบง
<laughs> ดีมั้ง ข้างบนมันมีอะไรกินบ้างอ่ะเออข้างบนข้างบนมันมีอะไรกินบ้างอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
แม่ปิดทั้งเลย ข้างบนมันมีอะไรกินอ่ะ นั่งก็ได้อ่ะ นั่งก็ได้อ่ะ
ลีลาลีลามันคือได้สีลา
เออมันมีอะไรกินบ้างข้างบนอ่ะ
เออขึ้นไป โทษแต่บอกว่ากินอาหาร
อะ
แล้วมาฆ่ากันโทษแต่บาดว่ากินอาหารทั้งโต๊ะที่ไหนได้จับขโมยได้แล้ว
มันก็ว่าอยู่เนื้อแบ่งเหีย มันปีนขึ้นเองนะครับ
ขี่ขโมยจับได้แล้ว
อืม
เนี่ย โอ้โหจะกินอะไรวันเนี้ย
ก็มีอะไรก็กินหมดละยายอ่ะ
ฮะ วันนี้จะกินอะไรครับ
อยากกินอ่ะอยากกินอยากกินเนื้อ
อ่ะ อ่ะ
โอ้วันนี้มันไม่น่ากินอ่ะ มันไม่น่ากินเลยอ่ะมันไม่น่ากินอ่ะโอ้โหเดี๋ยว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 
ทำไข่เค็ม
อะไรยาย
ตำไข่เค็มลูก
ขึ้น ขึ้นมาแล้วไม่รู้จะลงยังไงแต่คิดอยู่ไม่รู้จะลงยังไงอ่ะหันไปหาบักข้าเจ้าอีกทีอะไรเตต้าเอา level up อุ้ย หลอดใหม่ใหญ่ขึ้นนะ
กินอะไร
<laughs> ปรับปรุงมาใหม่แล้วเนี่ยแบง
ยังไม่ได้ขายนะแต่เริ่มมีคนจองแล้วนะ
ยังไม่ให้จองเหรอ
ยังไม่ ให้จองนะ
เออหน้าทำไมดูหน้าปึกจังเลยอ่ะ
ไม่ยายเก็บนะกินไม่ได้หรอกลูก
เนี่ยมันหย่อนแสงไงต้องปิดผ้าม่านเนี่ย เปิดไฟ มันจะได้เห็นหน้าบริษัท โอ้โห
ดื้อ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 นี่ดื้อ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 
แล้วขึ้นไปข้างบนทำไมลูกมันนี่มา ขึ้นไปข้างบนทำไมมาลงนี่มาเร็วๆมาลงนี่มา มานี่มา มึงเอ็ดหนาปึกกันเนี่ย มันไม่ได้ทำหน้าปึกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอ้โห ลงมาเร็วลงมา ลงยังไงอ่ะลงไม่ได้ตอนนี้คอตกต้นสู้เลยขึ้นไปแล้วไม่รู้จะลงไงเอออยากนอนเลย อ๋อถ่ายทำไมอ่ะ กูรอมาแบงอ่ะ กูรอมาแบง กูรอมาแบง มันเป็นขึ้นไม่เมื่อยล่ะโอ้บอกหมาเออ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันเออ แต่ตอนนี้แล้วตอนอย่าให้เผลอนะ
เออลงยังไงเนี่ยโอ้ถ้าเขาบอกว่าเป็นอะไรกันเลยอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
ลงตรงนี้
แม่เดี๋ยววันนี้สิพาผมไปผ่าตัดกล่องเสียงเลย
ลงไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวมันลงไม่เป็นอ่ะ เฮ้อ ทำยังไงดีนะ
ลงดิลงมา
อ่ะผมก็บอกว่ามันลงไม่เป็นอ่ะ
ลงมา
มันลงไม่เป็น
ขึ้นมายังไงล่ะ
มันขึ้นมายังไงก็ไม่รู้แต่มันลงไม่เป็นอ่ะ
ไปเฮ็ดหน้าโง่ทั้งโตเขาอีกแล้ว
ลงมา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 เลย
ว่าแล้วว่าไอ้สเต็กเนี่ยหายไปไสวะ
สเต็กหายหาว่าบาสกิน
ปากเราปลาไม่ได้กิน
แบง
น่าสงสารน่าสงสารบาสมันละจมกับแม่งสิละมือเช้ามา ต่อไปนี้ของทั้งโตกูสิบ่กล้าไปกินแล้วแล้ว
หมดเลยอ่ะหมดเลยเออนอนอยู่นี่ก็ได้อ่ะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเซ็งไม่มีใครอะไรให้กินเลย
คนผิดแล้วเดี๋ยวคนผิดแล้ว
โอ้เพิ่นนี่แหละ
แม่ง
หนูไปนอนข้างล่างดีกว่าไปลูกไป ไปนอนข้างล่างดีกว่าหนู
มันลงไปข้างล่างไปเอามันลงล่างมันลงล่าง
นั่งตรงนี้หนูนั่งทับครีมอ่ะลูก Level Up เนี่ยขนาดใหม่ใหญ่ขึ้นอ่ะลูก
เอามันลงล่าง เอามันลงล่างมันลงล่างนี่ ราคาก็ถูกลงอ่ะราคาก็ถูกลงอ่ะกลิ่นก็หอมราคาก็ถูกคนเขาบอกว่า เขามาว่ามันหอมแต่เขามากินผู้ชาย
อืม
พ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวขายนี่ไป
พ่อ
ต่อเลย
พ่อ อ้อ สัก เออสัก แม่งกูว่ากูอยากเปลี่ยนเสียงกับลูกวะเอาขึ้นอีกแล้ว ขึ้นทำไม ก็ถ่ายคลิปอะก็ต้องขึ้นอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนอีกนะ
แล้วยางแล้วยางแล้วยางแล้ว
จังหวะถ่ายคลิปอะ ตอนนี้คลิปมันขึ้นโต๊ะต้องขึ้นอ่ะ
แม่มัน ตามโตบ่เคยมีไผเป็นเลย
เดี๋ยวนะ กล้าตีไหมล่ะถ่ายคลิปอยู่กล้าตีไหมล่ะเออแก้วปลาร้าหอมจังเลยหัวน้ำก็หอมอ่ะ ฮะ ครีมอะไรอ่ะโอ้ครีมนี้เขาบอกว่าใช้ดีจริง พรีเซนเตอร์ อันนี้ครีมอะไรลูกครีมอะไรอันนี้ครีมอะไรเนี่ย ครีมอะไรลองดมดูอ่ะลองดมดูอ๋อ Level Up ที่เขาว่าหอมดีใช้ดีใช้ทนแถมยังป้องกันเนี่ย50 SPF โหยหอมจนน่ากินเลยอยากกินขนาดเลยอ่ะมันหอมมากๆเลยอ่ะโอ้โห หอม นั่งก็ได้อ่ะ อย่าอุ้มลงหน่อยลงไม่ได้โอ้โหครีม Level Up อีกแล้วเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย ดมดูหอมก่อนโห
เอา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 
<laughs> มึนอีหลีเด้อ